ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Zhevass อีกแล้ว โอเค แล้วก็ Metroid นะครับ Fusion นะครับ part ไหนแล้ววะ <laughs> จำไม่ได้นะครับเล่นทุกวันอัพทุกวันยังจำไม่ได้เลย sector 5 sector 6นะครับสงสัยเราจะได้ไปไม่ sector 5ก็ sector 6นี่แหละ sector 6นะครับผม sector 6นี้นะครับผม ก็เป็น sector น้ำแข็งอ้าวอะไรวะ ทางไหนวะทางนู้น ทำไมว่า sector น้ำแข็งนะครับก็ อากาศมันหนาว <laughs> ลำปางหนาวมากอันนี้ก็ sector 6หนาวมากนะครับผม หนาวไม่ธรรมดานะครับตัวไวรัสนะครับไวรัสจะมีไวรัสนี่ไง มันอธิบายอยู่นะครับ ไวรัสนี้ก็จะมีความเย็นนะครับผมเวลาเราดูดซึมนะครับ absorb เข้าไปนะครับเราก็จะเสียเลือด <laughs> เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไอไวรัสตัวนี้ไปเลยนะครับ เยอะจัง โผล่มาก็เต็มเลย เยี่ยม ไม่รู้ว่าวางไว้ก่อนเอามีอะไรวะ เอาไงเอ่ย โอ้โอ้ เข้าไม่ได้แล้วยังไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เอาไงเนี่ย น่ามีทางข้างบนอีก โอเคนะครับได้ทางอีแล้วเย่ ตรงนี้ล่ะ มิดไซนะครับ เยี่ยม นี่ไงไอตัวนี้ไงครับ เราก็อย่าไปชนมันสักทีเดียวเลย ห้ามชนนะ กูบอกว่าห้ามชน อันนี้อะไรโอ้โหเต็มเลยอย่าไปยุ่ง ถอยนะครับ ถอย ดีกว่า ไม่เอาเต็มเลย โอ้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 อย่านะอย่านะ อุ้ยอู้โดนอีกแล้ว แม่งเต็มเลยทีนี้ ผม โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคครับ ไอ้พวกนี้เราแอบซอบได้ <laughs> ทางนี้ไปไหนวะ อ๋อ ทาง E เอามีทางลงนี่วะ ลง มีอะไรอีกไหม <laughs> ขี้สงสัยนะครับ สงสัยไว้ก่อนเป็นดี ฮึบ ฮึบ ไม่มี ไปดีกว่า เดี๋ยว เวรแล้วไง โอ้ย กรรม ผมลืมไปดูทางนู้นนะครับ ว่ามันมีอะไรไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับไปดู อันนี้ก็คือระเบิดใหญ่ๆนะครับ โอ้โอ ใหญ่แบบไหนนะครับ เดี๋ยวมันปล่อยให้เราดู อู้ อย่างนี้เลยนะครับผม โอ้กระโดดข้ามด้วยเว้ย ฉลาด โอเคครับ เราก็ตามแบบ เอ้ย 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 กอกแม่เกาะอันข้างบนไม่ทัน ดีเกาะอันล่างทันนะครับผม ไม่อยากเสี่ยงเจอมันนะครับ แล้วมีอะไรอะทางเนี้ย ทำไมมันตันอะ ไม่ตันวะ หืม safe room เฉยๆ อ้าว ตรงนี้เหรอ นอนนี้นะครับ ถ้ามันอยู่บนเพดาน เรายิงมัน มันก็จะร่วง โอเค missile นั่นเอง นึกว่าอะไร โธ่ โอ้ย โดนขัง เยี่ยม ไปเลย โอ้ย ค่อยๆยิงไปนะครับ <laughs> ตอนนี้เรายังโดนตันมันไม่ได้นะครับผม รู้สึกว่าผมจะมาผิดทางว่ะครับ ความจริงผมต้องไปเอาชุดก่อนใช่ไหม เอาไม่ใช่ว่ะ ถูกแล้วนี่วะ โอ้ย มึงจะตาขาวอีกนานไหม โอเค มันดูดเอาชุดเราไปแล้ว กำเบย อือหือ ผมยอมเจ็บตัวนะครับเพื่อให้ตัวเอง เข้าไปข้างในมันได้ จะได้ยิงมัน แต่ก็ช่างเถอะยิงยังไงก็โดน แง่แหละตัวออกมาเริ่มเดิมอย่างนั้น โอเค เยี่ยมมานี่ อยากทำ double missile อยู่นะครับผมแต่ทำไม่ได้ โอ้ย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  เฮ้ย เยี่ยม Varia Suit นะครับผม survive มีชีวิตอยู่รอดได้ในextreme temperature <laughs> ก็เอาเป็นว่าโดนน้ำแข็งโดนลาวาไม่เป็นไรแล้วล่ะครับตอนนี้ เนี่ยผมเปิด map ก่อน เกมนี้รู้สึก เปอร์เซ็นต์ map มันจะไม่คิดนะครับผมมันคิดแต่เปอร์เซ็นต์ของ อุ้ยกำ ไม่เอาก็ได้วะ เอาดีกว่านะครับผม เอ้ยไม่โดน ผมจะทำอะไรนะครับผมจะกระโดดขึ้นไปให้โดนตัวมัน <laughs> เอาลองใหม่อีกสักทาอีกสักทาสิ โอ้ไปอยู่ตรงนู่นนู่น โถ่เอ้ย ไม่เอาก็ได้วะนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอามัน มา ตรงนี้มีอะไรเซฟ มันไม่รู้นะครับ <laughs> ว่าเรา absorb มันได้แล้ว ฮาชิวะและ absorb นะครับ absorb ก็ดูดกลืนนะครับไม่มีอะไรนี่หว่า จึ๊บ อ๋อนี่ตรงนี้ก็ได้วะ จึ๊บนี่โอเค ว่าแต่มันอยู่ตรงไหน อ้าวอยู่ไหนวะ โอ้นี่ <laughs> กาดมั่วเลยนะครับจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคยาวไป เอามันรู้แล้วนะครับว่า เราดูดกลืนได้มันหนีเราเฉยเลย แหม missile ตะกี้ผมละตกใจนึกว่าต้อง มีกระโดดแบบสูงๆก่อนนะครับถึงจะมาเอาไปได้เลยนี่หว่านะครับผม โอเคเราก็ได้ Varia Suit แล้ว ไอ้พวกนี้เราไม่กลัวนะครับมันวิ่งหนีเราซะงั้น แมงวัน แมงวันสี่ปีก ทำไมเรียกแมงวันนะครับมันบินดังหึงหึงหึงนั่นเอง อ้าวกูมีแล้วไม่กลัวด้วย โอ้นะครับต้องอันนี้ต้องมีพลังอันสุดท้ายก่อน เพราะฉะนั้นก็ยัง เอาไม่ได้นะแจ๊ะ ต้องวิ่งยาวมานั่นเอง อย่าหนีสิ แต่ก่อนแล้วแม่งวิ่งตามกูจัง เออ ของปลอม โอ้โหได้สีแดงด้วย มันต้องมีของจริงสิครับมีของปลอมแล้ว โอเค เดี๋ยวเพิ่งสมานแผลสิแจ๊ ตอนนี้เราก็ลุยลาวาได้นะครับแล้วก็ไป sector ที่หนาวกว่านี้ได้มี sector หนาวกว่านี้อีกนะครับ <laughs> หนาวรุ่นหิมะตกเลยทีเดียว อันนี้ยังแค่จิบชิบ เยี่ยม ไปเลยอุ๊ยอะไรร้อง รู้สึกจะมี ตุ๊กกี้ตุ๊กแกร้อง อ่ะ มันไส้มันไส้นะครับผม โอเค ชาร์จ โอเคครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับจบไปอีกแล้ว1 sector นะครับผม คราวต่อไปเราจะไป sector อะไรกันนะครับไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับต้องไปนั่ง navigator ก่อนนะครับผมโอเคขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ bye bye สวัสดีครับ โฮเย